นะครับนี่คือ เครื่องฉีดน้ำแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับในการชำระนะครับ ในการชำระเครื่องฉีดน้ำแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับก็มีตัวนี้ตัวเปิดในตัวสำหรับฉีดนะครับ สำหรับฉีดน้ำเดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูนะครับ นี่ก็ต้องมาเฉียงแบบนี้หน่อย เฉียง ก็คือเปิดตัวนี้นะฮะ เปิดแล้วมันก็จะ มันจะฉีดดังตรงนี้นะครับเปิดเลยนะครับ เปิดเลยครับมาจากขวานี่ก็ได้ เห็นไหมพุ่งกันนะ เปิดนะฮะ เราเวลาชำระก็สะดวกสบายนะครับท่านผู้ชม นะครับ นับว่าเป็นสิ่งที่ดี นะไม่ต้องลำบากนะฮะ เวลาจะปิดก็มาอย่างนี้ ปิดก็หมุนมาอย่างนี้ นี่นะครับนะ ขอบคุณมากนะครับ